สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพูดถึงการฉีดวัคซีนนะคะ การฉีดวัคซีนในกรีซเนี่ยตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ คืนนี้เราจะไปฉีดวัคซีน เราจะไปขอรับวัคซีน เราจะไปนัดหมายวัคซีน เราจะพูดว่าอะไรกันบ้างนะคะเรามาดูกันเลยนะคะคำว่าวัคซีนโดยทั่วไปเนี่ยคือใช้คำว่า το εμβόλιο ใช่ไหมคะ το εμβόλιο ในที่นี้ ใช้ได้สำหรับสัตว์เด็กแล้วก็ทั่วไปนะคะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ใช้ตัว εμβόλιο ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัว εμβόλιο วัคซีนหนึ่งอันนะคะวัคซีนเป็นเพศกลางเพราะว่าใช้ตัววัคซีนหนึ่งอันเราก็เลยใช้ว่า ένα εμβόλιο นะคะถ้าวัคซีนหลายอันก็ใช้เป็น τα εμβόλια วัคซีน2อัน δύο εμβόλια นะคะการฉีดวัคซีนนะคะใช้ตัว εμβολιασμό นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะบอกเน้นไปเลยว่าใช้วัคซีนสำหรับต่อต้านโควิดเนี่ยนะคะ κατά του κορονοϊού นะคะใช้ κατά του นะคะ κατά บวกรูป genitive นะคะเป็นหมายความว่าต่อต้านนะคะ คำว่า κατά นี้มันมีสองอีกความหมายหนึ่งนะคะแต่ว่าใช้กับ accusative นั่นก็คือแปลว่าประมาณ κατά τη μία η ώρα ประมาณ หนึ่งนาฬิกานะคะแต่ว่าความหมายในที่นี้คือต่อต้านนะคะถ้าเป็น κατά แล้วก็ตามด้วย genitive เนี่ยจะเป็นความหมายว่าต่อต้านนะคะ โควิดนะคะ ο κορονοϊός นะคะเขาใช้คำว่า ο κορονοϊός เขียนด้วยโอเมก้าก็ได้เขียนด้วยโอ มิครอนก็ได้นะคะแต่เป็นเพศชาย ο υιός นะคะ คำว่า dose นะคะก็คล้ายๆในภาษาอังกฤษเลยนะคะ η δόση นะคะ1โดส1โดส μία δόση 2โดส dose δύο δόσεις นะคะโดสที่1นะคะ the first dose เนี่ยนะคะคำว่าที่1ลำดับที่1เนี่ยภาษากรีกใช้คำว่า πρώτη นะคะสำหรับเพศหญิงนะคะ πρώτη πρώτο πρώτος แต่เพศหญิงเราใช้ πρώτη δόση η πρώτη δόση η δεύτερη δόση นะคะเพราะว่า ต้องได้ใช้แน่นอน นะคะ ถ้าจะบอกว่า ฉัน ได้รับวัคซีนนะคะ มีคำว่า κάνω εμβόλιο นะคะใช้กับคำกริยา κάνω เป็นสำนวนนะคะ κάνω εμβόλιο หรือใช้คำว่าที่ถูกต้องมากกว่าก็คือ εμβολιάζομαι ฉันได้รับวัคซีนฉันถูกฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าเราส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้เป็นคนฉีดเองนะคะมันมีอีกคำกริยาหนึ่งคือคำว่า εμβολιάσω แต่อันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงหมอหรือพยาบาลที่ฉีดเรามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราคนไข้คนธรรมดาเนี่ยเป็น εμβολιάζομαι นะคะฉันถูกฉีดนะคะ ศูนย์ฉีดวัคซีน το εμβολιαστικό κέντρο το εμβολιαστικό κέντρο นะคะ κέντρο ก็แปลว่าศูนย์กลางทั่วไปอยู่แล้วนะคะ การฉีดยาโดยทั่วไปเนี่ยมีคำว่า η ένεση นะคะเข็มฉีดยา η σύριγγα แล้วก็ ในช่วงโควิดที่ผ่านมามันมีการ ใบสั่งยาออนไลน์แบบใหม่นะคะซึ่งเราไม่ต้องไปพบแพทย์เองเลยก็คือใช้ระบบนี้นะคะเขาเรียกว่า συνταγογράφηση นะคะ ใบสั่งแพทย์เขาก็จะเรียกได้ว่า ιατρική συνταγή หรือ συνταγογράφηση นะคะ เป็นคำศัพท์ใหม่ที่เพิ่งออกมาในช่วงโควิดนะคะปีที่แล้วนี่เองคำว่า ύλη ตอนแรกดิฉันก็อ่านไม่ออกจะอ่านว่าอะไรเนี่ย αυλή ύλη นะคะแต่ก็พอมาอ่านแยกออกว่า ύλη นี่ก็แปลว่าไม่มีวัตถุนะคะ คำอ่านภาษาไทยใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะต้องฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดจากเจ้าของภาษานะคะฝึกดูทีวีฝึกฟังข่าวเยอะๆนะคะ การลงทะเบียนนะคะ เขาก็เริ่มประกาศเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะก็ใช้คำว่า η εγγραφή ฉันไปลงทะเบียนนะคะ κάνω την εγγραφή หรือจะมีคำว่า αίτηση อันนี้คือลงทะเบียนอะไรก็ได้ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนอะไรแล้วแต่ก็นะคะ η αίτηση κάνω την αίτηση นะคะทั้ง η εγγραφή αίτηση พอบอกว่าฉันทำฉันลงทะเบียนฉันลงทะเบียนเนี่ย κάνω την εγγραφή κάνω την αίτηση นะคะจาก η เป็น την เห็นไหมคะ การนัดหมายนะคะ คำว่า rendezvous นี่มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะแต่คนกรีกก็นำคำภาษาฝรั่งเศสมาใช้เยอะเหมือนกันนะคะตัว rendezvous แปลว่าการนัดหมาย κλείνω ραντεβού แปลว่าฉันนัดหมายเป็นสำนวนนะคะคำว่า κλείνω ในที่นี้แปลว่าปิดก็ได้นะคะแปลว่าปิดจริงๆแล้วแปลว่าปิดแต่ว่าพอมาใช้ว่า κλείνω ραντεβού κλείνω τραπέζι แปลว่า นัดหมายแล้วก็เหมือนกับเวลาเราไปร้านอาหาร κλείνω τραπέζι แปลว่าจองโต๊ะนะคะไม่ได้แปลว่าปิดโต๊ะนะคะแปลว่าจองโต๊ะเพราะมันเป็นสำนวนแล้วก็ έχω ραντεβού έχω นี่เรารู้จักแล้วนะคะคือฉันมีนัด ยืนยัน อันนี้เป็นรูปปัจจุบันคำศัพท์คำกริยารูปปัจจุบันหมดเลย επιβεβαιώνω ฉันยืนยันฉันเปลี่ยน αλλάζω ฉันยกเลิก ακυρώνω นะคะ มันจะมีคำนามที่คล้ายๆกันนะคะ επιβεβαιώνω επιβεβαίωση นะยืนยัน αλλάζω αλλαγή การเปลี่ยนแปลง ακυρώνω ακύρωση การยกเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ให้ถูกต้องความหมายแล้วก็ถูกรูปประโยคของเขานะคะนอกนั้นมีคำศัพท์อื่นๆที่เขาอาจจะถามเรานะคะเวลาที่ไปฉีดยาเนี่ยเขาอาจจะถามว่าคุณมีโรคอะไรไหมคุณป่วยหรือเปล่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะ คำว่าโรคภัยหรือว่าฉันป่วยปกติเนี่ยก็คือถ้าเป็นผู้หญิง είμαι άρρωστη ถ้าผู้ชายก็ είμαι άρρωστος ใช่ไหมคะมาจากคำว่าโรคภัยไข้เจ็บคือ αρρώστια นอกนั้นก็มีคำว่า ο νόσος หรือว่าτα νόσημα คราวนี้จะเป็นโรคอะไรเนี่ย แล้วก็เตรียมตัวบอกเขาเองแล้วกันนะคะโรคหัวใจโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็อันนี้ก็ต้องเรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ไปเตรียมบอกเขาเองนะคะ คำศัพท์อื่นๆนะคะที่อาจจะได้ใช้แล้วก็เกี่ยวข้องก็คือ ο γιατρός η γιατρός แปลว่าหมอนะคะใช้ ο γιατρός หรือ η γιατρός ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีคำที่ได้ยินก็คือ η γιατρίνα คือเป็นหมอเหมือนกันหมอผู้หญิงนะคะนอกนั้นยานะคะตัว φάρμακο τα φάρμακα นะคะ παίρνω φάρμακο นะก็จะถามว่าเราใช้ยาอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ การลงทะเบียนก็ลงได้ที่ร้านขายยาได้ด้วยนะคะ φαρμακείο อันนี้ก็รู้จักแล้วนะคะตัว φαρμακείο หมอพยาบาลนะคะ ο νοσοκόμος η νοσοκόμα นะคะ ไปที่โรงพยาบาลตัว νοσοκομείο นะคะ แพ้อะไรไหมเขาอาจจะถามเราว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่า Έχετε αλλεργία นะคะ Έχετε αλλεργία σε κάτι คุณแพ้อะไรบ้างหรือเปล่าคุณแพ้ Έχετε αλλεργία σε φάρμακα Έχετε αλλεργία σε τρόφιμα คุณแพ้อาหารหรือเปล่านะคะคุณแพ้อาหารหรือเปล่านะคะคำว่า allergia คล้ายๆกับคำว่า allergy คล้ายๆกันเลยนะคะก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะผลข้างเคียงนะคะก็คล้ายๆกันนะคะใช้คำว่า παρενέργειες นะคะ παρενέργειες side effects ผลข้างเคียงนะคะ ถ้าใครกังวลก็ถามหมอนะคะใครกลัว φοβάμαι หรือว่าเจ็บ πονάω นะคะมีไข้อาการผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะเจ็บแขนนะคะหรือว่าอาจจะมีไข้นะคะถ้าใครกลัว φοβάμαι นะคะปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณอาการดีขึ้นนะคะ περαστικά นะคะขอให้เธออาการดีขึ้นขอให้ เพื่อนเพื่อนเราเนี่ยอาการดีขึ้นแต่ถ้าอยากจะบอกว่าให้สุภาพขึ้นมาก็คือ περαστικά σας ขอให้คุณอาการดีขึ้น หรือ ขอให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ καλή ανάρρωση ขอให้หายเร็วขึ้นนะคะความหมายเดียวกันแต่ว่าเป็นรูปสุภาพรูปค่อนข้างเป็นทางการขึ้นมาหน่อย καλή ανάρρωση หรือว่าจะบอกว่าขอให้แข็งแรงเหมือนเด็กเลยนะคะ σιδερένιο σιδερένια แล้วก็นะคะทบทวนเรื่องคำกริยาของคำว่า κάνω κάνω นะคะแล้วก็แปลว่าใช้แปลว่าทำแต่ว่าใช้ได้ในหลายสำนวนเลยนะคะรู้ไว้ก็ดีฉันทำ κάνω เธอทำ κάνεις κάνει κάνουμε κάνετε κάνουν นะคะเลี่ยงไปตามประธานที่เรา รู้จักกันอยู่แล้วในรูปแบบ นั้นของเขานะคะถ้า อยากจะบอกว่าฉันฉีดแล้วล่ะนะคะฉีดไปแล้วเนี่ยฉีดไปแล้วเมื่อวานเนี่ยนะคะ จากκάνωเมื่อกี้เนี่ยเราเปลี่ยนรูปเป็น έκανα นะคะ έκανα εμβόλιο έκανα το πρώτο εμβόλιο έκανα την πρώτη δόση นะคะ ถ้าเป็นเธอก็เป็น έκανες το εμβόλιο έκανες το πρώτο εμβόλιο έκανες την πρώτη δόση นะคะแต่คราวนี้ก็จะบอกว่า είμαι εμβολιασμένος είμαι εμβολιασμένος είμαι εμβολιασμένη สำหรับผู้หญิงนะคะบอกว่าฉันฉีดยาแล้วฉีดวัคซีนแล้วนะคะ อันนี้เขาทำหน้าที่คล้ายๆกับคำคุณศัพท์นะคะ εμβολιασμένος มาจากคำกริยาเหมือนกัน แต่ว่า ทำหน้าที่เป็นคล้ายคำคุณศัพท์นะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือ μετοχή παθητικού นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นไรไม่เข้าใจ เพราะว่าเราถ้าเราเดารากศัพท์ได้ก็คือ εμβολιασμό εμβολιασμός เนี่ย เราก็รู้แล้วแหละว่าเขาพูดถึงวัคซีนใช่ไหมคะ แต่ไอ้รูปนี้นะคะก็จะใช้ตามประธานนะคะ สมมติว่าเป็นเพศชายสุนัขเพศชาย ο σκύλος είναι εμβολιασμένος นะคะลงท้ายเปลี่ยนนะคะ ตามหน้าที่ของ คล้ายๆกับการเปลี่ยนรูปของคำคุณศัพท์นะคะ โอเคค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ไปรับวัคซีนค่ะ โชคดีแข็งแรงปลอดภัยทุกคนค่ะ อีเยี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ